คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ FC มิตรของแอดทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะ วันนี้นะคะแอดจริยาพารวยนะคะ ก็จะพามารับชมหวยลาวพัฒนานะคะ ของงวดวันที่ 12 นะคะ ทุกคนนะ เดือน 1 2568 เอ้ย 2569 นะคะ ทุกคนโอ้จะ 68 อยู่นั่นแหละเนาะแอดยามาแล้วนะคะ ทุกคนแอดยามาแล้วนะ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ทางช่องจริยาพารวยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมเก็บอ้อมกอดอ้อมแขนอ้อมใจของ FC ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะอายาไม่ได้หายไปไหนนะคะ ทุกคนอายาไม่ได้หายไปไหนนะมาลุ้นหวยลาวกันต่อนะคะ วันนี้มาลุ้นหวยลาวกันนะ มาลุ้นหวยลาวนะคะ ว่าจะมาตัวไหนนะคะ ทุกคนลาวพัฒนางวดวันที่ 12 เดือน 1 2569 นะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวอายาให้แคปนะเดี๋ยวอายาให้แคปนะคะ ทุกคนอายามาไม่นานนะคะอายามาไม่นานนะอ่ะเดี๋ยวอายาให้แคปเลยนะคะ ทุกคนสำหรับลาวพัฒนานะคะสำหรับลาวพัฒนาแอดยาเด่นรูดอยู่ที่8กับ9ฟันอยู่ที่9นะคะ ฟันอยู่ที่9นะชุดวินนะคะมี8มี9มี2มี4นะคะมี0มี7แอดยาให้ระวังอยู่ที่0กับ4นะคะ ทุกคนระวัง0กับ4เด้อตัวเจาะคู่แรกนะคะมี80 81 82และ86กับหัวเป็น89นะคะ เด่น9ก็มี90 91 93 94 90กับหัวเป็น60ด้วยนะคะแอดยาเน้นอยู่ที่80 82 90และ93นะคะ ทุกคนชอบตัวไหนจัดตัวนั้นนะระวังนะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ ทุกคนระวัง6กับ9ตัวเดียวกันนะแอดยากันไว้05กับ95นะคะ เบิ้ลก็มี88 99 55 66นะสำหรับ FC ที่อันนี้แอดยาฝากไปด้วยนะคะ ทุกคนฝากไปด้วยนะใครที่สนใจจะเข้าบ้านน้อยๆนะคะ ทุกคนเป็นบ้านน้อยๆเนาะฝากไว้ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะใครที่อยากทักเข้าบ้านน้อยๆนะคะ ทุกคนเอา3ตัวมี894 942 394 947นะคะ ทุกคนเนาะฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องจริยาพารวยนะคะ ทุกคนชอบ8รูด8ชอบ9รูด9นะคะชอบ8รูด8ชอบ9รูด9นะคะย้ำนะว่าแอดยาให้เป็นเพียงแนวทางนะคะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ทุกคนแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนแนวทางมีเข้ามีหลุดนะ ระวัง6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ ระวัง6กับ9นะ ไม่ชอบพี่เอสยาให้จับชุดวินได้เลยนะคะ จับชุดวินได้เลยนะ มี0มี4นะคะ ทุกคน มี2มี7ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นนะคะ เลขประจำวันจันทร์นะคะ ทุกคนเจ๊ก็จะมี2มี4เนาะส่วนมากนะคะ ทุกคน ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นนะคะ ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นเด้อ หรือจะไปตัวกันก็ได้นะคะ จะไปตัวกันก็ได้นะ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ อยากอวยพรให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีจ้า